สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเรื่องงานวันนี้ก่อนที่ ที่ให้ดู เอาเริ่มได้เลยนะอ่ะกินอยากเริ่มงานวันนี้เลยคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ
สำหรับเรา
ก็ดีใจดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณชาอึนอูแล้วก็พี่เจฟด้วยครับก็ ครั้งแรกแล้วเป็นการเหมือนกับว่าสานความสัมพันธ์ผ่านอุ๊ยขอโทษครับ
ผ่านเพลง
ผ่านเพลงผ่านดนตรีเนาะก็ดีใจครับดีใจ
อืม
การเตรียมตัวล่ะคะพี่กิน
ก็จริงๆเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็น
อืม
part หนึ่งแล้วกันเนาะที่เรารับผิดชอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี part ที่อาจจะมี collab กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอเปิดออกมาหลายคนแบบคาดหวังเรื่องแบบความสามหนุ่มหล่อบนเวทีเดียวกันอย่างเงี้ย
ลูกพระเจ้าทั้งสามคน
โอ้โห ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับดีใจครับ
เออ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่ใหม่สำหรับบิวกิ้นบ้าง
ก็จริงๆของผม part ของผมก็จะเป็นหลักๆจะเป็น เพลงน่าจะเป็นเพลงตัวเองด้วยแล้วก็ผมว่า part ที่มันพิเศษอาจจะเป็น part ที่อาจจะไปเหมือนกับว่าข้ามไปร้องกับคนนั้นข้ามมาร้องกับคนนี้มีคนมาร้องในโชว์เราเราไปร้องในโชว์คนอื่นอะไรอย่างนี้มากกว่า
กับชาญอูกระซิบได้ไหมคะ
เรามี part ไหมมี part จาก
ก็ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ครับ
อืมอ่ะ
หลายคนคาดหวังหลายคนแบบ
คนที่อาจจะ
คาดหวังกับโชว์นี้
ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ เคยเจอคุณชาอึนอูทีหนึ่งที่เกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เคยคุยกันเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่เช้าไปซาวชง
อ่า ไม่เคย อ่า
sound check แล้วก็ run through กันอะไรเงี้ยครับ
มันมีสิ่งที่กังวลไหมเกียน
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างนะผมว่าก็ พอ มีศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราแบบจะเตรียมความพร้อมมาจะแบบไป จะได้แบบสมกับศิลปินแบบหลายคนท่านอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีนิดหน่อยครับ
อย่างกับเจฟนี่เป็นไงบ้างสายร้องทั้งคู่
ก็จริงๆไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนงานนี้น่าจะเป็น ครั้งแรกแต่ว่าก็เคย เจอเคยพูดคุยกันมาบ้างตามงานต่างๆเวลาเจอกันอะไรเงี้ยครับ
อย่าง line up เพลงเลือกยากไหมว่าจะใช้เพลงไหนร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นการแบ่ง part ของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนจะมี part โชว์หลักของแต่ละคนแล้วก็ ดูว่า part ไหนที่จะ cross กันไป cross กันมาได้มากกว่าอะไรเงี้ยหมายความว่าตัวผมก็จะมี part ที่มีศิลปินท่านอื่นมา cross ผมก็จะไป cross กับศิลปินท่านอื่นในโชว์ใน band ของเขาอะไรเงี้ยครับ
อย่าง การมีโอกาสได้ขึ้นโชว์ในเวทีที่ใหญ่มากๆแล้วก็กับศิลปินที่ดังมากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันพัฒนากินยังไงบ้างในฐานะศิลปินเอง
ก็จริงๆผมว่ามันได้ประสบการณ์ใหม่เนาะหมายถึงว่าครั้งที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นอะไรเงี้ยเรื่องของวิธีการทำงานหรือว่าทัศนคติหรืออะไรต่างๆผมว่าการที่เราได้ไปอยู่ในโชว์เขาไป cross โชว์เขามันเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำงานเรียนรู้วิธีคิดของเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเติมอะไรใหม่ๆให้เราเอากลับมาพัฒนาตัวเองได้เลยก็จริงๆศิลปินท่านอื่นก็เป็นแบบระดับแบบสูงๆนั้นเราก็ไปเราก็ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวเล็กๆไปอยู่กับพี่ๆเขาครับ
เล่าให้ฟังเรื่องการซ้อมหน่อยได้ไหมครับว่ามันต้องแบ่งเวลายังไงให้กับแบบอันนี้
ก็จริงๆส่วนใหญ่จะแยกกันซ้อมครับแยกกันซ้อมคือหมายความว่าศิลปินแต่ละคนก็จะแยกกันไปทำ part ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า part ไหนที่จะมีคนอื่นมา collab อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของblocking ที่แต่ละคนเตรียมแล้วก็ จัดการของ part ของศิลปินนั้นอื่นส่งมาให้เขาเตรียมตัวของเขาเองตอนที่จะมา cross กันอะไรเงี้ยเช่นกันหมายความว่าของคนอื่นทั้งท่อนร้อง arrangement หรือว่าอะไรต่างๆ blocking อะไรเงี้ยก็จะส่งกันข้ามไปข้ามมาคือส่วนใหญ่จะเป็นต่างคนต่างดูแล part ของตัวเองแล้วก็ดูว่า part ไหนที่จะมีคนอื่นมาก็เตรียม เหมือน บทไว้ให้เขาอะครับเตรียมโชว์ที่เราวางไว้แล้วก็ให้เขาไปดูมาอะไรเงี้ยมากกว่า
ไม่ใช่แค่แฟนๆในไทยเองต่างชาติก็รอติดตามคอนเสิร์ตนี้เยอะด้วยเหมือนกันพี่เกณ
โอ้ดีใจดีใจครับดีใจที่จริงๆผมว่าการขึ้นคอนเสิร์ตรวมที่มีศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ไปเจอกับคนใหม่ๆเจอกับแฟนเพลงใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงตัวเราก็จะได้ไปฟังศิลปินท่านอื่นเขาทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์
พี่กินฝากแล้วกันค่ะพรุ่งนี้แล้วไงคะฝาก
ฝากพรุ่งนี้แล้ว
ครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับ งาน Connect ไทยเนาะก็จะมี คุณชาอึนอูนะพี่เจฟแล้วก็มีผมนะครับก็ยังไงฝากทุกคนนะครับ เข้ามาดูกันแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กับโชว์ในแต่ละ part แล้วก็โชว์ที่พวกเรา รวมทำด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดที่ไปกุชชี่มา
ครับ ก็ดีนะครับดีเป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากสำหรับผมเลยจริงๆเป็นการ ไปทริปแฟชั่นครั้งแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่เซี่ยงไฮ้มาก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้ไปเจอศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยไปเจอกับทีมงานของทางกุชชี่ที่เขาก็เดินทางมาจากอิตาลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ exhibition เขาเป็นจริงๆงานนี้เป็น worldwide event นะครับหมายถึงว่าเป็นแคมเปญ worldwide แล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าในระดับของสเกลการงานของเขาอะไรเงี้ยหรือว่า อะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราได้รู้หรือว่าได้เห็นอะไรใหม่เยอะมากๆทั้งประวัติศาสตร์ของแบรนด์รวมถึง วิธีคิดหรือว่าแต่ละคอลเลกชันที่เขาทำมาอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากดีมากเลยจริงๆก่อนไปก็มีการศึกษาไปก่อนดู paper ดูอะไรต่างๆเลยแต่ว่าพอไปเจอของจริงผมว่าพอมีความเป็น immersive มี installation อะไรเงี้ยเราก็ ตื่นตาตื่นใจตื่นใจตื่นใจแล้วก็ประทับใจมาก
ธีมเสื้อผ้าวันนั้นบิวกิ้น
เพราะจริงๆผมเปลี่ยนชุดเยอะมากนะจริงๆต้องขอบคุณทาง Gucci Thailand ที่เขาเหมือนกับว่า จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็วางแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยให้เราได้ไปดูให้เราได้ไปเจอแล้วก็จัดการเรื่องลุคเรื่องอะไรต่างๆให้เราเรียบร้อย
เตรียมให้เรา ที่กองไทยออกมาเล่นในทวิตเลยบอกคุณเจรจาซื้อหุ้นกับเรา
โอ้ไม่
แซวแซว
แซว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 
กล้าไม่กล้าเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับคุณมาโก้แล้วกันไปเจอก็ไป
เนี่ย
ทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยครับผมไปแบบพูดคุยนิดหน่อย
คนฮือฮาเลยนะตอนที่บอกเลยนะ
เออ เออคุณฮาเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ไหวไม่ไหว
เออเออ
อ่ะ
อ่า
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะใกล้ใกล้วันเกิดของพีพีแล้ว
อย่างใกล้เกิดพีพีแล้ว 30พรุ่งนี้
ครับ เอ้าเหรอฮะใกล้แล้วเหรอฮะ
เออ
เราเตรียมอะไรมาจากโน่นหรือเปล่า
เอ้านี่วันเกิดพีพีเหรอฮะ
30 พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อตายอ๋อพรุ่งนี้เหรอโอ้ตายแล้ว
อันนี้แกล้งไม่รู้หรือเปล่าคะ
แจ้งไม่รู้
ทำยังไงดีเนี่ยแบบ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอ่า
เออ ดูมีพิรุษนะ
ดูมีพิรุธ
ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเนี่ยโอ้ตายแล้วว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เราว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เหรอ ก็ยังไม่ได้มีทวงมานะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็จะ
เออ
พูดว่ายังไงดีอะ
บ่นเรื่องต่างหูเรื่องแหวนเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
เขาน่าจะมีหมดแล้วอะฮะน่าจะมีหมดแล้วเราก็อาจจะดูอะไรที่เราอยากคิดว่าเหมาะกับเขาอยากให้เขา
เออ
ใส่อยากให้เขาใช้อะไรอย่างงี้มากกว่า
แสดงว่าเตรียมไว้แล้ว
แสดงว่าดูไปแล้ว
อ้าว
โอ้มาแล้วเมื่อกี้
ตายละ
เลย
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยเอาวันเกิดพรุ่งนี้เหรอฮะ
อ่า
โอ้ผมก็นึกว่าเอ้ยวันเกิดแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดทั่วๆไป เขาก็เปยไปเรื่อยอะเขาก็พูดอยากได้นั่นได้นี่อะไรเงี้ยใช่แต่จริงๆผมว่า พีพีเขาก็พูดเล่นๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขา เราซื้ออะไรผมว่าอะไรที่เราตั้งใจซื้อให้เขาแล้วก็ ผมว่าสิ่งที่มันมีความหมายมัน เราอยากให้เขาอะผมว่าเขาก็ประทับใจแล้ว
แสดงไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของที่มีค่าหรือว่าราคาสูงเลย
ใช่ครับ มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางจิตใจ
อ่าของทำมือไหมคะ
อะไรนะฮะ
ของทำมือ handmade อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ทำเอง
แฮนถัก knitting เลย ถัก knitting เหรออ่ะเอามาให้ผ้าพันคออย่างเงี้ยเหรอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าจะให้อะไร
อ่า
แต่พรุ่งนี้เราขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ยังไงเราเตรียมยังไง
ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมอาจ
จะไปเซอร์ไพรส์เขายังไง
จะย้อนหลังหรือว่าอาจจะไปก่อนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
โอเค
ล่าสุดที่ประกาศออกมา fan meeting ทำไม meeting คู่กัน
ครับ
หลายคนไทยตกใจเลยแฟนคลับที่จัดคู่กันต่างประเทศครั้งแรกเลือกไปจัดต่างประเทศ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกก็ ผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของโควิดด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าเราอยากจะ ไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศที่เหมือนกับว่าเขาก็สนับสนุนเราก็รออยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอในช่วงนี้ที่สถานการณ์มันดีขึ้นประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแบบก็เริ่มมีคนเขาไปแฟนมิตต่างประเทศกันแบบ
เยอะ
เยอะมากขึ้นแล้วแต่ทางเราก็ยังไม่ได้มีเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีทางคุยกับทางพีพีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะไปพบปะกับแฟนๆต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยไปขอบคุณเขาบ้างที่เขา ให้การสนับสนุนเราข้ามมาถึงประเทศไทยถึงตรงนี้ให้เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลย คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบวางคิวได้อะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยไป
แฟนคลับแฟนไทยฝั่งไทยอาจจะแปลกใจว่าการในแฟนมีคู่ครั้งแรกของทั้งคู่แต่น่าจะเป็นที่ไทยไหมทำไมไปเปิดที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยมันอาจจะพูดยังไงอ่ะ <coughs> มันเหมือนกับว่าพอเราไปทัวร์ปุ๊บเราก็จะไปต่อติดกันอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าพูดเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่า
ต่อกัน
ในไทยส่วนหนึ่งนะเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในไทยเราก็ได้เจอแฟนๆอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นในลักษณะของแฟนมีตในวันนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เจอได้ทักทายได้ขอบคุณ ได้ พบปะกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ากับแฟนๆต่างประเทศเรารู้สึกว่าพอมีช่วงเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่าด้วยเรื่องของความเหมาะสมรู้สึกว่าเราก็เลยเสียบรูนี้ไปกับทางพีพีคิวทางพีพีด้วย
ไฟบินอาจจะเต็มนะแฟนคลับบินตามไปดู
ส่วนแฟนๆไทยผมว่าจริงๆแล้วแฟนมีตคู่ก็ จริงๆมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมว่าพอมันเป็น ที่นี่เนาะบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความพูดว่าไงอะ limitation น้อยกว่าเรื่องของสเกลเรื่องของการวางโชว์เรื่องของทีมงานคนทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มัน พิเศษสมกับการที่เราได้มี มือไม้ต่างๆครบขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าทำเราอาจจะต้องมาใช้เวลาการเตรียมงานที่โดยละเอียดแล้วก็เยอะกว่า
แสดงว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้
มีครับมีครับ
อืม ภาคต่าง
ประมาณ 80,000 กว่าประเทศ
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะไม่เยอะ
80,000 กว่าประเทศก็คิดว่า ฝันอยู่ ฝันอยู่ ก็ตอนนี้วางไว้3ครับ3เมือง3เมืองครับผม
เออได้สามเมือง
จริงๆผมว่ามันอยู่ที่ จังหวะโอกาสด้วยอะไรเงี้ยความเหมาะสมอะไรเงี้ยเรื่องของฮอลที่ว่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ routing ที่เราไปด้วยอะไรเงี้ยเลยได้ไป3เมืองนี้ครับผม ก็จริงๆก็มีคุยอยู่ตลอดครับหรือว่ามันก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย เติมหัวเติมท้ายหรือว่ากลับมาแล้วอาจจะไปอีกรอบนึงก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้อาจจะไปเมืองอื่นๆด้วย
โอเค
EP อัลบั้มใกล้จะ pre-order แล้ว
ครับ pre-order แล้วตอนนี้ จะปิด pre-order วันที่1พฤษภานี้ก็ใกล้ใกล้หมดแล้วตอนนี้จริงๆก็เริ่มเผยให้เห็นแบบ
อ่า
detail รายละเอียดข้างในแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า
เออนั่นแหละโอเค
EP
EP อัลบั้ม
ครับ Love and Peace นี่ก็เป็นอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าเป็นเรื่องราวหรือเป็นไดอารี่ของช่วงชีวิตผมในช่วงเวลานี้นะผมก็รู้สึกว่า
pre-order
ก็อยากให้ทุกคนแบบเก็บมันไว้เป็นความทรงจำรวมถึงตัวผมเองด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็นความคิดเป็นทัศนคติเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกในวันนี้อะไรเงี้ยยังไงก็ใกล้จะหมด เขาเรียกว่าหมดอะไรนะ หมดเวลาแล้วครับก็ยังไงฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับได้
<laughs>